สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 29 เดือนเมษายนสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาทองคำสกุลเงินนั้นคุณสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับนักลงทุนกับโปรโมชั่นนะครับชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้รับทันทีเลย50 US ดอลลาร์แล้วก็ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ ตัวนี้เป็นข่าวจากทาง WTO นะครับ World Trade Organization องค์การการค้าโลก เผยสงครามรัสเซียยูเครนฉุดเศรษฐกิจโลกหาย 0.7 ถึง 1.3% ครับ WTO นะครับเผยว่าผลการศึกษาผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครนทำเศรษฐกิจโลกปี 6 นะครับขยายตัว 3.1 ถึง 3.7% ลดลง 0.7 ถึง 1.3% ส่วนภูมิภาคเอเชียเนี่ยขยายตัวลดลง 1.3% ชี้ว่าหากยืดเยื้อยาวนานเกินเนี่ยเกิดการแบ่งขั้วด้านการผลิตและก็การค้าขณะที่ทูตไทยประจำ WTO แนะนำว่าไทยเนี่ยต้องหาตลาดและก็แหล่งนำเข้าสินค้าทดแทนครับนางพิมชนกนะครับเขาเผยว่า องค์การการค้าโลกได้จัดทำรายงานพิเศษถึงผลกระทบของสงครามรัสเซียยูเครนต่อเศรษฐกิจโลกและก็การค้าโลกนะครับผมท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยังยืดเยื้อผลการศึกษาเนี่ยชี้ว่าภาวะสงครามและก็ระหว่างรัสเซียยูเครนจะทำให้เศรษฐกิจโลกและก็การค้าโลกในปี 2022 ยังคงขยายตัวได้โดยเศรษฐกิจโลกจะขยายตัวที่ 3.1 ถึง 3.7% ลดลงจาก 0.7 ถึง 1.3% โดยคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจยูเครนและรัสเซียจะขยายตัวลดลง 25 และ 5% ในปี 2022 จากกรณีปกติขณะที่เศรษฐกิจในสหภาพยุโรปจะขยายตัวลดลง 1.5% และภูมิภาคเอเชียจะขยายตัวลดลง 1.3% ตามลำดับนอกจากนี้การค้าโลกจะขยายตัว 2.4 ถึง 3% ลดลง 2.2% จากกรณีปกติอย่างไรก็ตามครับในระยะยาวหากความขัดแย้งยังคงยืดเยื้ออาจจะก่อให้เกิดการแบ่งขั้วทางด้านของการผลิตหรือที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเป็น decoupling ตามปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์เพื่อสร้างการพึ่งพาตนเองในการผลิตและการค้าทำให้การแข่งขันและก็การสร้างนวัตกรรมของโลกลดลงซึ่งจะส่งผลให้เศรษฐกิจโลกขยายตัวลดลงได้ถึง 5% จากกรณีปกติครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกว่าบทวิเคราะห์นะครับเป็นการทำการศึกษาจากทาง WTO นักลงทุนจะสังเกตเห็นแล้วนะว่ายังไงมันก็มีผลกระทบอยู่ดีจากในแง่มุมของสงครามครับไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็คงจะได้รับผลกระทบกันไปทั่วโลกเลยทีเดียวทีนี้เรามาดูข่าวที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันกันบ้างอันนี้ไม่ใช่ราคาน้ำมันสิแต่ว่าเป็นตลาดน้ำมัน อินโดนีเซียขยายขอบเขตของการห้ามการส่งออกน้ำมันที่ใช้ประกอบอาหารซึ่งรวมถึงน้ำมันปาล์มดิบและก็น้ำมันปาล์มที่ได้รับการกลั่นแล้วตามรายงานของรอยเตอร์ที่อ้างอิงคำพูดของรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจของประเทศ รัฐมนตรีอเลงกาฮาตาโตนะครับกล่าวสั้นๆในวันพุธที่ผ่านมาว่าการปรับมาตรการส่งออกนี้เป็นไปตามการตัดสินใจของประธานาธิบดีโจโควิโดโดก่อนหน้านี้การงดการส่งออกของอินโดนีเซียมิได้ครอบคลุมน้ำมันปาล์มดิบกล่าวก็คือเคยมีผลเฉพาะแต่กับน้ำมันปาล์ม ก็คือมีน้ำมันปาล์มแบบไหนบ้างครับมีน้ำมันปาล์มโอเลอินชนิดฟอกสีน้ำมันปาล์มโอเลอินกลั่นแล้วก็น้ำมันปาล์มโอเลอินกำจัดกลิ่นเท่านั้น โจโกวิโดโดนะครับผู้นำของอินโดนีเซียก็กล่าวว่าประชาชนภายในประเทศจำเป็นต้องมีน้ำมันทำอาหารที่ราคาไม่แพงแล้วก็ปากท้องของประชาชนเนี่ยมีความสำคัญมากกว่ารายได้จากการส่งออกครับเขากล่าวว่าอินโดนีเซียเนี่ยมีศักยภาพในการผลิตน้ำมันปาล์มเพียงพอต่อความต้องการภายในประเทศและว่าเป็นเรื่องย้อนแย้งที่ประเทศกำลังเผชิญกับภาวะการขาดแคลนน้ำมันที่ใช้ทำอาหารรอยเตอร์ก็รายงานต่อนะครับว่าหลังจากที่อินโดนีเซียขยายมาตรการจำกัดการส่งออกน้ำมันประกอบอาหารเนี่ยราคาน้ำมันถั่วเหลืองที่ตลาดซื้อขายล่วงหน้าดีดตัวขึ้นสูงกว่า 4% เลยทีเดียวสู่ราคาสูงสุดนับว่าเป็นสถิติใหม่แหล่งข่าวที่ไม่พึงประสงค์จะออกนามในวงการน้ำมันปาล์มกล่าวว่าข่าวการขยายมาตรการห้ามส่งออกน้ำมันปาล์มครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนก่อนที่อินโดนีเซียจะใช้มาตรการครั้งใหม่นี้การผลิตน้ำมันประกอบอาหารของโลกเนี่ยก็มีความตึงตัวอยู่แล้วเนื่องจากภัยแล้งแล้วก็การที่รัสเซียบุกโจมตียูเครนซึ่งถือว่าเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับนักลงทุนที่เราอาจจะพบเจอกันในอนาคตก็ได้หลายประเทศก็เริ่มมีการปรับตัว ดูแลประชาชนในประเทศของตัวเองก่อนก็อาจจะทำให้ supply โลกเกิดปัญหาก็เป็นได้เหมือนกันครับเป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่ผลักดันในแง่มุมของเงินเฟ้อก็เป็นได้และนี่ก็คือข่าวที่เราได้นำมาสรุปกันครับนักลงทุนขอบพระคุณครับ